มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากจะมีชื่อเสียงในเรื่องของแหล่งธรรมะแล้ว ยังมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะอำเภอเวียงสะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของพระราชาดูแลประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับการบริการทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของทีมสหสาขาวิชาชีพครบทุกสาขา และมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยอีกด้วยค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะขึ้นในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารได้เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขที่สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย ไม่ต้องเดินทางเข้าไปรับการรักษาณโรงพยาบาลจังหวัดหากเจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้อำนวยการคะภาพรวมในการดำเนินงานของโรงพยาบาลในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเรามีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขาด้วยกันนะฮะดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อนมากขึ้น ตอนนี้เดิมเนี่ยจักษุแพทย์ของเราผ่าตัดต้อกระจกได้ ตอนนี้เรามีเครื่องเลเซอร์และสามารถรักษาตาด้วยเลเซอร์ได้นะฮะโดยเฉพาะเบาหวานขึ้นตานะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือไตเทียมเนี่ยจาก สิบสอง เตียงเราขยายเป็น สิบหก เตียงให้บริการผู้ป่วยทั้งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและต่างจังหวัดได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็อันที่สามเนี่ยเรามีศัลยแพทย์นะฮะมาใหม่ท่านก็จะดูแลในเรื่องของการผ่าตัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่นะฮะรวมทั้งเรามีกล้องส่องลำไส้ใหญ่ซึ่งสามารถที่ตรวจหามะเร็งนะฮะแล้วก็รักษามะเร็งรักษาลำไส้ใหญ่ที่สงสัยเป็นมะเร็งได้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ก็เป็นการดูแลประชาชนให้ครอบคลุมในทุกๆด้านนั่นเองสำหรับจุดเด่นในปีนี้ล่ะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของการรักษาเรื่องโรคใดบ้างคะ
จุดเด่นในปีนี้เราต่อยอดจาก ปีที่ผ่านมาก็คือเรามีการมีหน่วยรักษาโรคหลอดเลือดสมองนะฮะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยของเดิมเนี่ยเราจะมีเตียงที่ให้บริการแค่สี่เตียงนะฮะตอนนี้เราขยายเป็นแปดเตียงนะฮะ
ค่ะ
หน่วยหน่วย stroke unit เนี่ยฮะอันที่สองก็คือหลังจากที่เรารักษาในระยะเฉียบพลันนะฮะในหน่วย หลอดเลือดสมองแล้วเนี่ยเราก็จะดูแลต่อเนื่องนะฮะเขาเรียกว่าดูแลระยะกลางเพื่อจะฟื้นฟูขึ้นมานะให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปอยู่บ้านได้อย่างปกติครับก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
intermediate care นะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการดูแลทั้ง เอ่อ มีหน่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลในระยะฉับพลันที่จะต้องดูแลผู้ป่วยที่มีโรคหลอดเลือดสมอง
ครับ
รวมถึงในระยะฟื้นฟูเองก็มีหน่วยทีมแพทย์เวชศาสตร์ เพื่อที่จะไปทำงานเชิงรุกถึงบ้านของประชาชนในพื้นที่ด้วย
ครับใช่ครับ
แล้วในเรื่องของการต่อยอดการดูแลประชาชนในพื้นที่ในอนาคตล่ะคะ
อนาคตเนี่ยเราจะผ่าตัดที่ซับซ้อนมากขึ้นนะฮะปกติเราผ่าตัดเปิดหน้าท้องเปิดแผลนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีผ่าตัดด้วยกล้องนะฮะจะลดการ ระยะการนอนโรงพยาบาลของคนไข้นะฮะลดภาระค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็การสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เร็วขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีเรื่องของแพทย์เฉพาะทางด้านกุมารนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย แพทย์กุมารเนี่ยเราไม่มีนะฮะเราจะมีเพิ่มมาแล้วก็จะดูแลเด็กแรกเกิดนะฮะเพราะว่าเรามีหมอสูที่ผ่าตัดคลอด
ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกอย่างแล้วนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือมะเร็งปากมดลูกเราสามารถที่จะส่องกล้องไปตรวจจับมะเร็งปากมดลูกหลังจากที่มีการไปตรวจในชุมชนด้วยตนเองเขาเรียกว่า self-test
ค่ะ
นะฮะหามะเร็งปากมดลูกเราก็จะต่อยอดคนที่ตรวจ self-test แล้วเจอเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะใช้กล้องส่องแล้วก็ไปสามารถที่จะตัด ปากมดลูกที่สงสัยว่าเป็นเซลล์มะเร็งเอาไปตรวจเบื้องต้นได้แล้วแม้กระทั่ง ทำการผ่าตัดที่รักษาให้หายขาดได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเสียชีวิตและความพิการ โดยแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในสี่ของประชากรที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมองสามารถป้องกันได้ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และได้บูรณาการ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สร้างความตระหนักรู้เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชน
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอชัยธรนะคะ ผู้ซึ่งดูแลผู้ป่วยที่มาด้วยอาการโรคหลอดเลือดสมองนั่นเองค่ะ วันนี้เลยต้องถามถึงความรู้สักนิดนึงในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองว่าคืออะไรแล้วแบ่งเป็นกี่ประเภทคะคุณหมอ
ครับก็ตัวโรคหลอดเลือดสมองครับจริงๆเราก็จะแบ่งง่ายๆเป็นตัวโรคหลอดเลือดสมองตีบกับตัวโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับผมโดยตัวโรคหลอดเลือดสมองตีบครับก็คือโรคที่ตัวพวกไขมันพวกนี้มันไปอุดอยู่บริเวณตามหลอดเลือดต่างๆที่เลี้ยงในสมองส่วนตัวโรคหลอดเลือดสมองแตกครับก็คือส่วนที่
ค่ะ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณสมองมันเกิดการ แตกทำให้เกิดเลือดออกมาคั่งในบริเวณสมองตามตำแหน่งต่างๆและเกิดทำให้เกิดอาการของ มีอาการของเรื่องแขนขาอ่อนแรงแล้วก็ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดได้ครับผม
ค่ะ แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองล่ะคะ มีปัจจัยเสี่ยงไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคตัวเบาหวานเอ่ยโรคความดันไขมันแล้วก็พวกโรคไตคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่เดิมก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดสมอง ตีบและแตกได้เช่นกันอีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดตัวโรคเส้นเลือดสมองตีบกับแตกได้ก็คือเรื่องของปัจจัยการสูบบุหรี่อันนี้เจอบ่อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นแสดงว่าผู้ป่วยเองก็จะต้องสังเกตอาการของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงหรือเปล่า อาการของโรคล่ะคะจะมีอาการบ่งบอกยังไงบ้างคะ
จริงๆเราก็มีเรื่องของการดูเรื่องอาการคนไข้ก็คืออาจจะมีโค้ดท่องจำนิดนึงเป็นคำว่า B fast นะครับ
ค่ะ
โดย B ย่อมาจากคำว่า balance ก็คือคนไข้อาจจะมีเรื่องของการทรงตัวที่เปลี่ยนไปโดยอาการพวกนี้จะเป็นเฉียบพลันตัว E ก็คือ eye เรื่องของการมองเห็นก็จะมีเรื่องของมองเห็นภาพไม่ชัดมองเห็นภาพซ้อน
ค่ะ
มีเรื่องของมองเห็นภาพแล้วดำไปเลยทั้ง
อืม
ทั้งตาก็ได้
ค่ะ
นะครับส่วนตัว F มาจาก facial หรือ face ก็คือเรื่องของมีเรื่องของอาการปากเบี้ยวมีเรื่องของหน้าเบี้ยว
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือว่าเป็นสองข้างอันนี้ก็ต้องมาตรวจดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัว A ก็มาจากคำว่า arm A ก็คือมีอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกหรือมีอาการชาพวกนี้ก็ทำให้นึกถึงเรื่องของเส้นเลือดสมองได้
ค่ะ ค่ะ
ตัว S มาจาก speech คนไข้ก็อาจจะมาด้วยเรื่องของปากเบี้ยวพูดไม่ชัดพวกนี้ก็สามารถเจอได้ส่วน
ค่ะ ค่ะ
T ก็ timing ก็คืออยากให้มาโรงพยาบาลโดยระยะเวลาที่เกิดอาการน้อยกว่า สี่จุดห้า ชั่วโมงตั้งแต่อาการปกติครับ
ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้ามีอาการข้างต้นที่กล่าวมา บี ฟาส นั้นก็ควรที่จะมาพบแพทย์ให้เร็วที่สุด
ใช่ครับผม
ก่อนสี่
ก่อน สี่จุดห้าชั่วโมงใช่ครับ
สี่ชั่วโมงครึ่ง
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะก็ควรที่จะมาพบแพทย์นะคะ ทีนี้จุดเด่นในเรื่องของการรักษาโรคหลอดเลือดสมองของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสระล่ะคะ เรามีจุดเด่นในด้านใดบ้างคะ
จริงๆจุดเด่นของเราก็คือเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปก็คือเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองแบบครบองค์รวมมากก็คือมีการดูแลตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงที่นอนโรงพยาบาลหลังออกจากโรงพยาบาลไปก็มีการติดตามเรื่องของการดูกายภาพบำบัดการลงเยี่ยมบ้านแล้วก็จะมีการนัดติดตามอาการอยู่เป็นระยะอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นการดูแลที่ทันท่วงทีแล้วก็เข้าถึงผู้ป่วย แม้ว่าผู้ป่วยนั้นจะกลับบ้านแล้วก็ตาม แล้วคนที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองสามารถออกกำลังกายได้ไหมคะ
ในระยะแรกเราอาจจะยังไม่ได้แนะนำมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าผ่านพ้นช่วงที่สามารถกายภาพบำบัดได้หรือสามารถผ่านพ้นช่วงที่มีเรื่องของอาการอ่อนแรงไปได้แล้วเราก็จะสามารถแนะนำให้ออกกำลังกายได้ตามปกติครับผม
ค่ะ
ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ จึงได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพื่อให้ผู้ป่วยโรคนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งทีมสหวิชาชีพ ออกทำงานเชิงรุก ในรูปแบบการดูแลแบบ Intermediate Care หรือดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟู
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยที่จะต้องดูแลในเรื่องของการฟื้นฟู หลังจากที่ป่วยเป็นโรคสโตรกนั่นเองค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะการดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูเป็นการดูแลแบบไหนคะ
ก็การดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูก็คือหรือภาษาอังกฤษคือ intermediate care นะคะก็คือเป็นการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มที่
ค่ะ
เป็นโรคหลอดเลือดสมองเอ่อกระดูกสะโพกหัก
ค่ะ
บาดเจ็บทางสมองหรือว่าไขสันหลังเนี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อผู้ป่วยเหล่านี้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตมาแล้วนะคะก็จะเข้าสู่การฟื้นฟูสมรรถภาพในระยะกลางเพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยบางคนเนี่ย
ค่ะ
ยังมีความผิดปกติของร่างกายเหลืออยู่ยังไม่สามารถที่จะ ทำกิจวัตรประจำวัน ในสังคมในชีวิตประจำวันได้ค่ะเราก็เลยต้องมีการฟื้นฟูดูแลต่อเนื่องระยะเวลาประมาณหกเดือนหลังจากที่คนไข้มีอาการคงที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขากลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
สามารถ ทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเองเข้า
ค่ะ
เข้าสังคมได้อย่างปกติอย่างเช่นคนอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่ผู้ป่วยจะต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากอาการสโตรกนะคะหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเมื่อรักษาจากทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการฟื้นฟูกลับไปทำที่บ้านทีนี้ทางโรงพยาบาลเองก็มีในเรื่องของงานเชิงรุกที่จะต้องไปดูแลผู้ป่วยต่อถึงที่บ้านรูปแบบของการทำงานเชิงรุกของทางโรงพยาบาลในการไปดูแลผู้ป่วยมีรูปแบบอย่างไรคะ
ค่ะก็ของโรงพยาบาลเรานะคะ โรงพยาบาลเราเนี่ยจะมี stroke unit ก็คือเป็นหอผู้ป่วยดูแลโรคหลอดเลือดสมองจะรับผู้ป่วยตั้งแต่ระยะเฉียบพลันมาเลยทีเนี้ยเราก็มีทีมสหสาขาวิชาชีพซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนักกายภาพบำบัดเภสัชกรแพทย์แผนไทยนักโภชนากรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเข้าดูแลผู้ป่วยตั้งแต่เขาคงที่เลยภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะมันก็เป็นการเชิงรุกตั้งแต่ในโรงพยาบาลจน
ค่ะ
เมื่อผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเก็บข้อมูลไว้ว่าคนไหนเนี่ยยังมีความผิดปกติหลงเหลืออยู่ที่ยังไม่สามารถ ทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็จะ วางแผนการดูแลโดยการไปเยี่ยมที่บ้านค่ะโดยการประสานงานลงพื้นที่กับ อาสาสมัครสาธารณสุขลงพื้นที่กับ
ค่ะ
พยาบาลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็
ค่ะ
ชาวบ้านผู้ผู้ใหญ่บ้านหรือ
ค่ะ
ใน บุคคลที่เขามีความเกี่ยวข้องกับคนไข้ที่เราจะไปเยี่ยมให้เขาช่วยกันดูแล
ค่ะ
ลงไปถึงชุมชน
แสดงว่ามีภาคีเครือข่ายที่มาร่วมงาน
ใช่
ในส่วนของการทำงานเชิงรุกของโรงพยาบาลหลากหลายส่วนเลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งตัวอสมเอง มีทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือประชาชนในพื้นที่ที่เข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ด้วย ไม่ใช่เพียงแค่โรงพยาบาลหรือรพสตในพื้นที่เท่านั้นที่ดูแลผู้ป่วยเชิงรุกนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งงดงานที่สำคัญในการทำงานเชิงรุกของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะนั้น ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งช่วยขับเคลื่อนการทำงานของโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะคุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับอสมในพื้นที่นะคะที่คอยดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะค่ะพี่นกคะในฐานะที่เราเป็นภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ เราดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
คืออันดับแรกนะคะ ได้ทราบข่าวว่าคุณลุงได้ มีอาการป่วยและเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ค่ะ
ทางอสมอยู่ในชุมชนก็ได้ประสานงานกับศูนย์สุขภาพอำเภอเวียงสะเพื่อติดต่อ
ค่ะ
ไปอีกกับ ทางโรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงเกิดขึ้น
ค่ะ
และก็เพื่อให้ทาง ศูนย์สุขภาพ
ค่ะ
ว่าควรจะแก้ไขและดำเนินการอย่างไรค่ะ
ค่ะในทางนี้เราก็มีการประสานงานร่วมกันกับหลายๆภาคส่วนว่าจะดูแลผู้ป่วยในเคสนี้อย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ก็ได้ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในผู้ป่วยแต่ละเคสเคสไปด้วย
ใช่ค่ะ
ในเคสนี้เราได้มาดูแลยังไงบ้างคะ
เอ่อได้ดูแลคือแบ่งกลุ่มกันทางกลุ่มอสม ได้แบ่งกลุ่มเพื่อแวะเวียนมาหาคุณลุง
ค่ะ
ได้เอ่อมีกลุ่มฟื้นฟูทางกายภาพ มีกลุ่มแนะนำเรื่องอาหารการการทานของของของผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ และอีกกลุ่มคือแวะเวียนมาพูดคุยกับท่านอย่าให้แกเครียดแล้วก็
ถามไถ่ ถามไถ่สุขภาพ
ใช่ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากเคสของคุณลุงแล้วเราดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
เข้ามาอันดับแรกเข้ามาตรวจเช็คความดันตรวจ เบาหวาน เหมือนของคุณลุงตรวจเอ่อเกี่ยวกับ ออกซิเจนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรื่อง
พื้นฐาน
พื้นฐานของความเจ็บป่วยทั่วไปที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับการตรวจจากอสมแล้วก็ส่งเรื่องไปทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งว่ามีความเจ็บป่วยในด้านใดบ้างทีนี้ความประทับใจล่ะคะที่ได้ร่วมงานกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลของพระราชาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ ดีใจอย่างที่สุดเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ประสานงานทาง ให้กับทางโรงพยาบาลยุพราชเพื่อช่วยเหลือประชาชนของของท่าน ให้มีความสุขให้มีสุขภาพดีขึ้นได้ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
ค่ะ
เพราะได้บารมีของท่านค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะจากอสมในพื้นที่ที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดในการดูแลประชาชนค่ะ
หนึ่งในครอบครัวตัวอย่างที่ได้รับการดูแลโรคหลอดเลือดสมองจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ ซึ่งปัจจุบันคุณลุงสมชายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับลุงออสแล้วก็ลูกสาวนะคะผู้ที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะค่ะต้องถามลูกสาวแทนนะคะว่าตอนนั้นคุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะ
แกออกไปขับรถนะคะ ตอนประมาณตีสี่แล้วก็ จะกลับบ้าน แกบอกว่าน่าจะเป็นวูบใจสั่น ครั้งที่หนึ่งล้มมีสติ
ในวันเดียวกัน
ในวันเดียวกันในชั่วโมงเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็จับรถขึ้นมา จะกลับบ้าน ครั้งที่สองคืออ่อนแรงข้างหนึ่งเลยค่ะ รถก็เลยล้ม แกก็เลยล้มอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง
รอบที่สองนี่หมดสติไปเลยไหมคะ หรือว่าแค่ล้มเฉยๆค่ะ
อ่า ไม่ไม่หมดค่ะรู้สึกรู้สึกตัวแต่ยกแขนขาไม่ได้
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็มีคนโทรแล้วก็อ่ารถที่บ้านนี่แหละค่ะ ไปรับพาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ โรงพยาบาลก็ให้การรักษาอย่างเต็มที่เลย
อย่างเต็มที่ค่ะ
ดูแลคุณลุงพอหลังจาก สี่ห้า วันแล้วก็กลับมาดูแลที่บ้าน หลังจากผ่านการดูแลไปแล้วตอนนี้คุณลุงมีอาการดีขึ้นในด้านใดบ้างคะ
ก็เกือบ
ทุกด้านเลย
เกือบทุกด้านค่ะ
เดินได้
เดินได้เองค่ะ
พูดคุยได้
ได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ถือว่าเป็นการดูแลนะคะ แบบครบวงจรในเรื่องของการดูแลทางการแพทย์ที่รวดเร็ว เพราะว่าเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องทำให้เร็วที่สุดภายในเวลา สี่ ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นทางคุณลุงแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จะได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะอย่างทันท่วงทีค่ะ
เพื่อให้การดูแลรักษาประชาชนได้อย่างครบทุกมิติ ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะยังได้จัดตั้งทีมเครือข่ายหมอพื้นบ้าน โครงการกระเป๋ายาออกตรวจเยี่ยมมารดาหลังคลอดอีกด้วย
ครับสำหรับโครงการกระเป๋ายาที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะนะครับดำเนินการโดยกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยครับก็คือเริ่มแรกเนี่ยคือเราเริ่มมาประมาณ หก ปีก่อนนะครับก็คือเราได้ดำเนินการมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรนะครับในสถานบริการรวมถึงชาวบ้านด้วยประชาชนทั่วไปที่มารับบริการรวมทั้งเป็นการลดการแออัดของผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลนะครับเพราะเราจะเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยผู้ป่วยมามากขึ้นมากขึ้นชาวบ้านที่อยู่อาจจะห่างไกลเนี่ยคือสามารถนำไปไปรับบริการที่อนามัยได้ก็คือไม่ต้องไปแออัดอยู่ที่โรงพยาบาลพวกนี้ครับ
ถึงแม้ปัจจุบันปริมาณคนไข้ในโรงพยาบาลจะมีมากขึ้น แต่โครงการกระเป๋ายาที่มีการนำยาสมุนไพรมาไว้ให้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทำให้ผู้ป่วยสามารถมารับยาใกล้บ้านโดยไม่ต้องเดินทางไปรับยาถึงโรงพยาบาล รวมทั้งการเยี่ยมบ้านและการดูแลผู้ป่วยที่บ้านถือเป็นกิจกรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับการดูแลแบบองค์รวมครบทั้งสี่ด้าน
วันนี้เราจะมีกระเป๋ายามาให้กับผู้ป่วยด้วยคือซึ่งในกระเป๋ายานั้นก็เกี่ยวกับการประดุของของแม่หลังคลอดนั่นเองก็คือจะมียาที่ช่วยในการเขาเรียกยาประสาทไพลนะครับก็คือช่วยในการขับน้ำคาวปลาช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นและจากนั้นคุณแม่ที่มีอาการน้ำเต้านมคัดตึงน้ำนมไม่ค่อยไหลเนี่ยเราก็จะมียาเป็นยาต้มครับที่เกี่ยวกับช่วยน้ำนมไหลได้ดีขึ้นครับ
ค่ะหลังจากที่ว่าเรานวดแล้วก็ประคบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือทับหม้อเกลือนะคะ ก็จะเป็นหม้อทนนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็เอาไปย่างไฟนะคะ อันนี้ก็ทดสอบความร้อน ถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปคุณแม่บอกได้นะคะ
การแพทย์แผนไทยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่นำมาใช้ในการดูแลสุขภาพของกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงกลุ่มมารดา ตั้งแต่ในระยะตั้งครรภ์ไปจนถึงระยะหลังคลอด มีการนำภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทยมาใช้ในการดูแลและฟื้นฟูสุขภาพของมารดา ส่งผลทำให้มารดามีสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจดีขึ้น มีความพร้อมที่จะดูแลทารกและดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมากค่ะ ชอบมาก เพราะว่าจากที่ว่า เป็นเป็นคนสมัยใหม่ ไม่รู้ว่าการอยู่ไฟเป็นยังไง แต่ว่าพอว่าได้ได้ได้รับการดูแลจากแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะก็ทำให้เข้าใจว่าทำให้ สุขภาพร่างกายของคุณแม่กลับมาฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ ทำให้รู้สึก ดีค่ะ หลังจากได้รับบริการแล้ว